มาออกแล้ว ขณะนี้แบ็คเพอร์เป็นตัวนำ เลิฟทันเดอร์ที่สอง โมโนโพลีที่สาม สุสาครที่สี่ ยุติธรรมที่ห้า ต่อไปเป็นฟุ้งฟิงคาซิเซโล ที่โค้งเปิดสามโมโนโพลีเป็นตัวนำคู่กับแบ็คเพิร์น เลิฟทันเดอร์ที่สาม สุสาครที่สี่ ฟุ้งฟิงที่ห้า ต่อไปเป็นยุติธรรม ธัญธร ที่โค้งเปิดสองออกทางตรง แบ็คเพอร์เป็นตัวนำ โมโนโพลีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้โมโนโพลีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้โมโนโพลีเป็นตัวนำฟุ้งเฟงที่สอง ขณะนี้โมโนโพลีเป็นตัวนำธัญธรที่สองฟุ้งเฟงที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้แบ็คเพอร์เป็นตัวนำ เลิฟทันเดอร์ที่สอง โมโนโพลีที่สาม สุสาครที่สี่ ยุติธรรมที่ห้า ต่อไปเป็นฟุ้งฟิงคาซิเซโล ที่โค้งเปิดสามโมโนโพลีเป็นตัวนำคู่กับแบ็คเพร์ล เลิฟทันเดอร์ที่สาม สุสาครที่สี่ ฟุ้งฟิงที่ห้า ต่อไปเป็นยุติธรรม ธัญธร ที่โค้งเปิดสองออกทางตรง แบ็คเพร์ลเป็นตัวนำ โมโนโพลีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้โมโนโพลีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้โมโนโพลีเป็นตัวนำฟงเฟงที่สอง ขณะนี้โมโนโพลีเป็นตัวนำธัญธรที่สองฟงเฟงที่สาม
รายชื่อผู้ขี่ม้าแข่งและน้ำหนักเพิ่มรถในเที่ยวที่สี่ ระยะ หมายเลข2 ออนแอนออนเพิ่มทรัพย์ หมายเลข3ฟลอริดา นิยกร